สวัสดีครับเหล่าสาวก Chainsaw Man ทุกท่าน วันนี้คุณอยู่ในช่อง Walker studio ก็ช่วงนี้จะลงคลิปได้น้อยลงหน่อย เพราะว่ามันเป็นช่วงหยุดเทศกาลสงกรานต์เนาะแล้วก็บวกกับช่วงเนี้ยผมจะมีการแวะเวียนไปต่างจังหวัดสัก ไม่ใช่สักเล็กน้อยอ่ะคือบ่อยขึ้นหน่อยนึงแล้วกันเนาะก็คือกลับบ้านเกิดที่ปาจีนนั่นแหละก็ไปเยี่ยมปู่ย่าตายายอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป ก็จะมีการลงคลิปได้น้อยลงแต่ผมเนี่ยใน6วันเนี้ยผมจะมีการอัดคลิปแล้วก็ตัดต่อบางคลิปไว้แล้วก็อาจจะมีการเอาบางคลิปเนี่ยไปลงในช่วงวันที่12ก็น่าจะประมาณนี้นะบอกไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคเรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่า Chainsaw Man ตอนที่161ก็มีชื่อตอนว่า Chainsaw Man Puzzle โอเคหลังจากนั้นน่ะคุณหมอที่ได้ทำการผ่าตัด Chainsaw Man เสร็จเนี่ยก็ได้บ่นออกมาว่าโอเคโดยรวมก็ถือว่าเสร็จเร็วนะติดต่อคุณทาคังงิหน่อยเห็นว่ามีผู้บุกรุก มาด้วยนี่หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีเสียงประตูเนี่ยถูกพังออกมาหลังจากที่ประตูของโรงพยาบาลเนี่ยถูกไม่ใช่ของโรงพยาบาลของที่กักกันปีศาจถูกพังเนี่ย คาตานะแมนก็ได้บ่นออกมาว่าเฮ้ยถ้าไม่อยากตายก็หมอบลงซะถ้านี้แล้วก็โดนฟันแน่ แน่นอนครับพวกคุณหมอเนี่ยที่เห็นคาตานะแมนมาพร้อมกับพวกเด็กนักเรียนที่เป็นผู้บุกรุกนะก็เลยร้องอ้าวอะไรประมาณนี้ร้องแค่อ้าวเฉยๆซึ่งชิกะเนี่ยก็เลยบอกว่า Chainsaw Man อยู่ที่นี่ใช่ไหม แน่นอนครับโยรุก็เลยเสริมเข้าไปอีกว่าเฮ้ยบอกมาซะว่า Chainsaw Man อยู่ไหนไม่งั้นฉันจะฆ่าพวกแกซะคุณหมอนี่ก็เลยทำหน้าแบบเหนื่อยเลยโอ้ยเหี้ยเพิ่งผ่าตัดเสร็จไม่ใช่ผ่าตัดดิเพิ่งแยกชิ้นส่วนเสร็จเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยแย่ที่สุดเลยอะจะอะไรก็พูดมาได้เลยเราจะรับฟังเองกล่องใส่ Chainsaw Man มันอยู่ตรงนั้นแน่นอนครับทุกคนก็เลยร้องอ่ะพอพวกเธอเนี่ยเข้ามากล่องก็เลยล้มกระจัดกระจายกันหมดเลยเห็นไหมก็คือคุณหมอเนี่ยเขาได้เอากล่องพวกนี้วางแบบเรียกว่าเป็นเซตให้ดีอ่ะพอถึงเวลาที่จะต้องเอาตัวเดนจิมารวมเนี่ยก็คือจะรวมได้ง่ายแต่ด้วยความที่ไอ้พวกนี้มันบุกมาแล้วกล่องมันก็กระจัดกระจายเนี่ยทำให้พวกเนี้ยพวกมึงเนี่ยไป เอากล่องพวกนี้มารวมกันเองนะกูไม่ยุ่งแล้วอะไรประมาณนี้หลังจากนั้นเนี่ย โยรุเนี่ยก็เลยบอกว่าในกล่องเนี่ยมี Chainsaw man อยู่เหรอแน่นอนครับคุณหมอก็บอกใช่สิพวกฉันอุตส่าห์แยกชิ้นส่วนใส่กล่องเรียบร้อยพวกเธอเข้ามาเนี่ยมันก็เลยหกเละเทะกันหมดเลยเห็นไหมถึงจะเป็นผู้บุกรุกเนี่ยก็ขอโทษมาเลยนะ ซึ่งก็มีคนขอโทษแทนกลุ่มที่มาบุกนะครับขอโทษครับอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าเขาอ่ะได้วางชิ้นส่วนแบบแยกไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เขียนระบุว่าในชิ้นส่วนแต่ละส่วนนั้นน่ะมันเป็นชิ้นส่วนอะไรทุกคนก็เลยต้องมาทำการจับเดนจิต่อประกอบร่างใหม่ ซึ่งชิกะโยรุเนี่ยก็เลยถีบกล่องนั้นแล้วก็บอกว่าอ่ะพวกเธอ3คนเนี่ยประกอบซะ เป็นสาวก Chainsaw Man ใช่เหรออะไรประมาณนี้นะเฮ้ยพวกมนุษย์อ่ะนี่เป็นคำสั่งเอาชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายมาต่อกันซะแล้วหลังจากนั้นนะครับคนที่เป็นสาวก Chainsaw Man หรือแฟนพันธุ์แท้ Chainsaw Man เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าทำไมพวกเราต้องทำอย่างนั้นด้วยล่ะถ้าไม่ฟังที่ฉันจะพูดฉันจะฆ่าซะเอาแล้วเข้าซึ่งปีศาจตะปูเนี่ยหรือปีศาจกระเทยเนี่ยก็ได้บอกเหมือนกันนะครับว่าเป็นเด็กที่เหมือนปีศาจเลยนะก็เขาเป็นปีศาจแล้วนะ โอเคครับหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคิกะทั้งเหล่าสาวก Chainsaw Man ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Chainsaw Man เนี่ยก็ได้เอากล่องพวกนั้นน่ะออกมานะครับแล้วก็ได้ทำการแยกจะเรียกว่าแยกก็ไม่ได้เรียกว่าเอาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมาดูนะครับแล้วก็บอกคิกะก็เลยบอกว่านี่เป็นศอกนี่เป็นเท้านี่เป็นอะไรก็ว่ากันไปอ่ะประมาณนั้นหลังจากนั้นนะครับก็มีคนหนึ่งอ่ะตกใจนะครับเพราะว่าได้เจอหัวใจของ Chainsaw Man เขาให้นะครับโอ้สุดยอดเลยอะไรประมาณนี้เนาะหลังจากนั้นเนี่ยโยรุก็เลยบอกว่าดีมากนั่นคือหัวใจถ้ามีหัวใจก็ติดเครื่องยนต์ให้ร่างกายเชื่อมติดกันได้เอาเลย แน่นอนครับคุณหมอก็เลยบอกว่าเฮ้ยพวกเธอ3คนไม่ช่วยเขาเหรอ โยรุก็เลยทำเป็นแอปนะครับบอกไป ฉันเป็นคนเจ็บอยู่นี่นายก็ไปช่วยเขาด้วยสิ พอดีนางแขนด้วนนะครับก็เลยแกล้งเป็นคนเจ็บจริงๆก็คงไม่ได้เจ็บหรอกอะไรประมาณนี้นะแน่นอนครับคาตานะแมนก็เลยบ่นออกมาว่าเอ้ยเรื่องจุกจิกแบบนี้เป็นงานของเด็กๆอีกอย่างนึงฉันก็ช่วยฆ่าพวกแกฉันก็ช่วยแล้วไงไม่ฆ่าพวกแกแล้วด้วยนะ ส่วนคนที่เป็น ผู้คลั่งไคล้ Chainsaw Man หรือแฟนพันธุ์แท้ Chainsaw Man เนี่ยก็ชื่นชอบแล้วนี่คือเครื่องในของ Chainsaw Man เหรออะไรประมาณนี้แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยก็เลยพูดว่าเฮ้ยฉันเจอกระปูด้วยอ่ะจะติดตรงไหนดี ซึ่งคาตานะแมนได้ยินก็ลองฮะเอ้ยเอามันไปติดที่ก้นเลยนั่นแหละฉันชอบ โยรุก็เลยคัดค้านนะครับเฮ้ยไม่ได้ทั้งหมดต้องติดเข้าที่เดิม ซึ่งโยรุก็ให้เหตุผลที่ว่าฉันจะสู้กับ Chainsaw Man ในสภาพที่สมบูรณ์เท่านั้นไม่งั้นมันจะชนะโดยที่ไม่มีความหมายอะไรเลยซึ่งคาตานะแมนก็เลยพูดว่าผู้หญิงที่ไม่รู้จักล้อเล่นเนี่ยเนื้อจะไม่หอมเอานะ ซึ่งโยรุก็เลยสวนนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเนื้อหอมเนี่ยความรู้สึกรักอ่ะมีแต่จะทำให้ตัวเองอ่ะโง่ลงเท่านั้นแหละ การดูถูกความลับเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับต่อไปปีศาจตะปูก็เลยเกริ่นขึ้นมาว่าอ้าวโง่แล้วสนุกดีออก <laughs> น่าเสียดายหรือเพราะยังเป็นนักเรียนกันอยู่นะ ซึ่งโยรุก็เลยพูดอีกรู้หรอกนะหนวกหูฉันรู้ทั้งหมดอยู่แล้วเป็นปีศาจเด็กดีจังนะก็แซวโยรุกันไปแน่นอนครับคนที่เป็นคนที่ panic ที่สุดในกลุ่มเนี่ยก็เลยตกใจนะครับว่าเห็นหัวคนหลังจากนั้นเนี่ยคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Chainsaw Man อ่ะเอ้ยนี่เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้เห็นหน้า Chainsaw Man ในสภาพมนุษย์เนาะเขาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูเฮ้ยหัวของ Chainsaw Man เป็นยังไงขอดูหน่อยขอดูหน่อยอะไรประมาณนี้หลังจากที่เขาได้เห็นเนี่ยเขาก็เลยตกใจนะครับเอ๊ะนี่ใช่หัว Chainsaw Man จริงๆเหรอซึ่งคุณหมอที่ น่าจะผ่าตัดเพิ่งเสร็จดื่มน้ำหรือดื่มกาแฟหรืออะไรก็ช่างเถอะดูแกชิลจังเลยนะก็บอกใช่แล้วเนี่ยแหละ Chainsaw Man หลังจากนั้นเนี่ยโยรุก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ้ยหน้ามนุษย์ Chainsaw Man เนี่ยเป็นยังไงฉันขอดูบ้างสิ ซึ่ง ไอคนที่เป็นสาวกหรือแฟนพันธุ์แท้ Chainsaw Man ก็เลยทักมิทากะอาสาว่านี่น่ะไม่ใช่แฟนของเธอหรอกเหรอหลังจากที่ได้เห็นสภาพตัวของเดนจิแล้วนะครับซึ่งโยรุที่สิงร่างใช้เรียกว่าสิงร่างไม่ได้เรียกว่าควบคุมร่างอยู่เนี่ยถึงขั้นกลับร่างเป็นอาสาเลยทันทีนะครับซึ่งอาสาได้เห็นหน้าเดนจิก็ตกใจมากเลยนะครับว่าเอ้ยเดนจิเป็น Chainsaw Man เหรออะไรประมาณนี้ ซึ่งอาสาเขาจะเรียกว่าไม่รู้ก็ไม่เชิงนะเรียกว่าเขาตอนแรกอะเดนจิมันเคยบอกกับอาสามิทากะไปแล้วแต่อาสาเขาไม่เชื่ออารมณ์ประมาณนั้นแล้วกันหลังจากนั้นเนี่ยประตูที่ ชิ้นส่วนของเดนจิเนี่ยก็ถูกพังอีกรอบนึงครั้งนี้คือพังเลยเรียกว่าไม่รู้จักการเปิดประตูเลยหลังจากที่คนที่เป็นนักล่าปีศาจทางการเนี่ยเขาได้ไปตามคนที่จะมาจัดการไอ้พวกนี้ทั้งหมดมาแล้วเนี่ยแน่นอนครับคาตานะแมนก็เลยแบบ ชิบหายแล้วแล้วก็แย่แล้วสิแน่นอนครับคนที่เป็นนักล่าปีศาจทางการก็เลยบอกไปว่านี่เป็นคำสั่งฆ่าทุกคนซะน่าจะรวมถึงหมอด้วยแล้วมั้งเนี่ยแน่นอนครับคนคนนั้นก็ได้ตอบรับไปนั่นก็คือปีศาจ หน้าไม้นั่นเองผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้วเขาชื่อกวางซีป่ะ น่าจะเป็นกวางซีความบ้าคลั่งที่ถูกปลดปล่อยและการให้อภัยคือ no เท่านั้น ก็ได้จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวเต็มตอนที่161ก็เป็นตอนหนึ่งที่เรียกได้ว่าก็มีความพีคที่ว่าอาสาเนี่ยก็เขาไม่เชิงว่าเขาไม่รู้ว่าเดนจิเป็น chainsaw man แต่ว่าตัวของอาสาไม่เชื่อเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันไม่มีใครที่อยู่ๆจะประกาศตัวเองว่าเอ้ยเนี่ยฉันเป็น Chainsaw Man นะฉันคือฮีโร่ที่คอยปกป้องทุกคนการประกาศแบบนั้นอ่ะมันทำให้ตัวเองอ่ะเรียกตีนเข้ามาอะไรประมาณนี้อาสาก็เลยไม่เชื่อแต่ตอนเนี้ยอาสาน่าจะเชื่ออย่างเต็ม 100% แล้วแหละว่าเดนจิอ่ะเป็น chainsaw man เพราะว่าหัวใจก็มีหลักฐานทุกอย่างมีครบทุกอย่างอารมณ์ประมาณนั้นละกันแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะประกอบร่างเดนจิทันไหมหรือจะโดนกวางซีเนี่ยพุ่งไล่เชือดคอกันทุกคนก่อนเพราะว่าอย่าลืมว่ากวางซีก็เป็นคนหนึ่งที่โคตรเก่งอารมณ์ประมาณนั้นนะกันคาตานะแมนเผลออาจจะสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำนะสำหรับตอนนี้ก็คงจะมีประมาณนี้แล้วกันนะที่อยากจะพูดอยากจะบอกกันก็เป็นไงกันบ้างครับทุกท่านชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามารับฟังรับดูกันจนจบนะครับก็คงต้องรอตอนที่162แล้วแหละว่ามันจะ มีอะไรเปิดเผยมากกว่านี้หรือเปล่าและก็เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะไม่งดน่าจะมาวันที่9อันนี้เดี๋ยวจะได้พูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะในวันที่9โอเคไปแล้วนะ
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for.